ริวจัง
เอา5ชูขึ้นมา5 นิ้ว ลบไป4 นิ้ว1 2 3 4เหลือแต่1 นิ้ว
ถูก5 ลบ 4เท่ากับ1อ่ะต่อลูก
เอาสองข้างบน ชูขึ้นมา2 นิ้ว
ถูก
2 2 2เหลือแต่0
กู2 ลบ 2เท่ากับ0อ่ะลูก
ชูขึ้นมา7 นิ้ว เฮ้ยไม่ใช่ นี่ ชูขึ้นมา 7 นิ้ว
โอเค
ก็ลบ2ไป1 2เหลือแต่5 นิ้ว
โอเค7 ลบ 2เท่ากับ5อันนี้ลูกอ่ะ ดูจ้า
ฮะ เอา3ชูขึ้นมา3 นิ้ว ลบไป2 นิ้ว1 2เหลือแต่1 นิ้ว
ถูก3 ลบ 2เท่ากับ1อ่ะสุดท้าย
ชูขึ้นมา10 นิ้ว แล้วก็ หายไป5 นิ้ว
ชูมา10 นิ้วชูยังไง10 นิ้ว หายไป5 นิ้ว
1 2 3 4 5เหลือแต่5 5
10 ลบ 5เท่ากับ5เนี่ยลูก10 ลบ 5เท่ากับ5โอเค Good boy.